สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยกับช่องnatcha86 tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำนายของชาวราศีพฤษภเนาะ เป็นช่วงที่ราหูย้ายครั้งใหญ่ แล้วก็เป็นช่วงของ ฟูลมูนนะคะ แล้วก็ฟูลมูนในช่วงนี้ที่มา พบเจอกับของชาวราศีพฤษภ การทำนายครั้งนี้ก็จะเป็นการทำนาย ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภจากนี้ไปตั้งแต่คุณเปิด คลิปเข้ามาดูนะคะ เปิดเข้ามาดูในช่องนี้เนาะ ผ่านเข้ามาแวะเวียนเข้ามาจากนี้ไปจนถึง สิ้นปีจนถึงสิ้นปี 2020 นี้นะคะว่ามันจะมีแนวโน้มมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ดูเป็นเพื่อ เป็นการ ชี้นำหรือเป็นการบำบัดนะคะอาจจะเข้ามาชม อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างคลื่นความถี่ตรงกันแรงมากก็จิตสัมผัสแรงกันมากก็อาจจะเป็นไปอย่างคำทำนายคือถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจก็ไม่ต้องคิดมากแต่ถ้าฟังแล้ว มันมีเค้าโครงเป็นเรื่องราวของคุณหรือมีสิ่งไหนที่เตือนคุณคุณก็อาจจะปรับเปลี่ยนหรือนำไปใช้นำไปปรับเปลี่ยนกับชีวิตของคุณนะคะเพื่อเป็นแนวทางเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตนะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งก็ขอขอบคุณสำหรับพี่ๆนะคะที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์คอมเมนต์ที่น่ารักแล้วก็ให้กำลังใจในการทำคลิปผลงานแต่ละคลิปออกมานะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับ ท่านที่เข้ามาชม ที่ผ่านเข้ามาก็ขอความกรุณาอาจจะเป็นการกดติดตามและกดแชร์หรือกดไลค์ให้กำลังใจให้กับแม่หมอณัชชาในช่อง 86 ทาโร่ด้วยนะคะโอเค เราก็มาเริ่มการทำนายกันเลยเนาะสำหรับชาวราศีพฤษภ ในช่วงของราหูย้าย ครั้งใหญ่ครั้งนี้จะไม่กลับมาอีก ในรอบอีกหลายสิบปีนะคะที่จะไม่กลับมาแล้วก็แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ฟูลมูนเข้าของราศีพฤษภด้วยเช่นกันนะคะ ดาวประจำตัวที่ได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์นะคะและด้วยของดาวพลูโตทำให้ คุณอาจจะมีอารมณ์ซีเรียสแล้วก็จริงจังกับชีวิตมากในช่วงนี้ เวลาที่ผ่านมานะคะหลายท่านอาจจะต้องฝ่าฟันกับปัญหาสุขภาพภาระหนี้สิน ฟูลมูนในครั้งนี้นะคะ จะนำมาซึ่งโอกาสครั้งใหม่ จากเพื่อนสังคมการพบปะสังสรรค์ จะทำให้พบกับเพื่อนใหม่โอกาสครั้งใหม่มันทำให้คุณเปิดโลกทัศน์เปิดโลกกว้าง แล้วก็มองเห็นไอเดียมองเห็นโอกาสแล้วก็จะเป็นผลดีแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อคุณมากนะคะอันนี้คือพลังของดวงดาวพลังของ จักรวาลนะคะแล้วก็ อิทธิพลของ ฟูมูลนะคะ ที่เข้ามาในราศีพฤษภเนาะน่าจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ มันจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับคุณนะคะจะมีเพื่อนเข้ามา แล้วก็มาชี้นำแนวทางแล้วก็เป็นโอกาสครั้งใหม่แล้วก็เกิดผลประโยชน์กับตัวคุณมากๆเลยหลายท่านอาจจะได้ นำผลงานหรือคุณณขณะนี้คุณมีผลงานอยู่แล้วผลที่คุณเริ่มทำหรือก่อร่างสร้างตัวในตอนนี้ มันจะเด่นและส่งผลให้กับคุณมากในช่วงนี้จากนี้ไปนะคะ แล้วก็ผลงานของคุณก็อาจจะ เตะตาต้องใจหรือออกไปสู่สาธารณชนมากขึ้นออกไป ทุกคนก็อาจจะให้ความสนใจในผลงานของคุณ มากขึ้นหรือคนที่กำลังจะริเริ่ม ก็จะเกิดไอเดียหรือมีคนกำลังจะมีความคิดบางท่านนะคะในชาวราศีพฤษภนะ จะทำให้คุณประสบผลสำเร็จและมีชื่อเสียงนะคะ มันจะเกิดจากไอเดียและก็พรสวรรค์ของคุณในตัวคุณนะคะมันจะ คุณก็จะมีแรงบันดาลใจและก็เกิดไอเดียมากขึ้นแล้วก็ในช่วงนี้นะคะแต่ว่าก็ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก อะไรที่มันซีเรียสหรือจริงจังขอให้คุณปรับ balance อารมณ์ของคุณด้วยนะคะในของราศีพฤษภอันนี้ก็จะเป็น อันนี้เท่าที่กับแม่หมอทำนายไปเนาะ ในการ ของอิทธิพลของ ดาวพลูโตนะคะแล้วก็อิทธิพลของทีนี้เรามาทำนายดวงกันจากไพ่ที่แม่หมอเปิดไว้แล้วนะคะแต่แม่หมออธิษฐานจิตให้แล้วนะแล้วก็แม่หมอก็เปิดให้แล้วเพื่อ จะไม่เป็นการเสียเวลา <laughs> บางทีแม่หมอก็สับไพ่ตกๆหล่นๆบ้าง ก็เลย อธิษฐานจิตแล้วก็เปิดแล้วก็เริ่มการทำนายให้เลยนะคะ โอเค ในช่วงนี้นะคะไพ่เจ้าชะตาที่เปิดขึ้นนะคะไอเดียของคุณเนี่ย คุณก็จะเกิดไอเดียเกิดความคิด หรือเป็นการเริ่มต้นในการทำงานเป็นการช่วงที่คุณกำลังก่อร่างสร้างตัวหรือเกิดการผุดไอเดียในการทำกิจการงานครั้งใหม่หรือคนที่ทำอยู่แล้วนะคะก็จะส่งผลให้ประสบผลสำเร็จนะคะมันอาจจะเป็นการเริ่มทำกิจการ มันเพิ่งเป็นเริ่มก่อร่างสร้างตัวขึ้นเล็กๆ เป็นกิจการที่เริ่มค่อยเป็นค่อยไปสำหรับค่ะในชาวราศีพฤษภเนาะ ในขณะเดียวกันน่ะ ที่ผ่านมาหรือคุณเองอ่ะก็ทำงานหนักแบกรับภาระแม้กระทั่งภาระหนี้สินปัญหาต่างๆ ที่เข้ามา ในตัวคุณนะคะที่เข้ามาในสภาวะของคุณบางคนก็หลายคนก็ทอดทิ้งคุณไปไม่เชื่อมั่นในตัวคุณแต่ตัวคุณเองยังไม่ท้อนะคุณเองก็ยังสู้คุณเองก็ยังที่จะ ฝ่าฟัน แม้กระทั่งในเชิงของธุรกิจหรือเชิงของงานเนี่ยคุณก็ยังได้เปรียบนะไม่ว่าคุณจะไปต่อรอง ขอโทษนาทีนะคะพอดี วิดีโอมันสั่นเนาะกล้องมันสั่น แม่หมออาจจะพูดรู้สึกว่าพลังของแม่หมอจะพูด แรงเกินไปไหมโต๊ะสั่นเลย โอเค ขออภัย <laughs> ขออภัยนะคะโอเคเริ่มกันใหม่เนาะโอเค บางท่านก็จะ ถูกทอดทิ้งนะคะแต่ว่ายัง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่เคยร่วมหุ้นเขาก็อาจจะถอนตัวออกไปแล้ว แต่คุณก็ยังสู้อยู่นะในทางธุรกิจในทางงานของคุณยังไม่ได้ล้มซะทีเดียวนะคะยังอยู่ยังสามารถสู้ได้อยู่แล้วก็ไปต่อได้ สิ่งที่คุณแบกรับภาระที่ผ่านมา การทำงานหนักภาระหนี้สินที่ผ่านมาจากนี้ไปนะคะคุณก็จะพบเจอกับโอกาสและก็ความสำเร็จมันจะโดดเด่นมากขึ้นการงานจะโดดเด่นมากขึ้นโอกาสจะมีเข้ามามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือการเงินหรือกิจการที่คุณทำอยู่นะคะ จะโดดเด่นมากขึ้นแต่ถ้าพูดถึง ผู้ที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ก็จะได้ เริ่มต้นศึกษาหาความรู้หรือผู้ที่ กำลังมีไอเดียในการที่จะทำงานครั้งใหม่หรือไปสมัครงานใหม่ก็จะมีคนมา หยิบยื่นโอกาสให้คุณนะคะหรือคนที่จะทำกิจการเป็นของตัวเองก็จะเกิดปิ๊งไอเดียแล้วก็ มีโอกาสมีคนมาหยิบยื่น แล้วก็ให้โอกาสแล้วก็ชี้นำทางคุณว่า คุณจะไปในทิศทางไหนแม้กระทั่ง ตัวคุณเองก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะมีเหมือนสิ่งที่คุณ ภาวนามาเหมือนที่คุณสวดมนต์ขอพรที่ผ่านมามันก็มีปัญหาหนักๆมาคุณก็เหมือนใช้พลังทางธรรมในการเข้ามาข่มใจแล้วก็มายึดเหนี่ยวจิตใจนี่แหละค่ะคือส่งผลให้กับคุณว่านับจากนี้ไปไม่ว่าจะทำอะไรนับจากนี้ไปนะคะ สิ่งที่คุณสวดมนต์ภาวนาสะสมมา จะเปิดทางให้คุณแล้วก็จะมีเสียงกระซิบมาบอกคุณหรือ ส่งสัญญาณเตือนคุณว่าสิ่งไหนที่คุณจะดำเนินไปในเส้นทางของการทำงานเส้นทางของชีวิตนะคะจะมีการชี้นำ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ อันนี้ก็เป็นเรื่องของบุญที่คุณสะสมมาเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วน สิ่งที่แม่หมอเห็นนะคะ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ขอเตือนเนาะว่าก็อาจจะให้ระวัง กับคนที่จะเข้ามา หักหลังคุณแล้วก็หลอกลวงคุณนะคะไม่ว่า หรือการที่จะเรื่องภาระหนี้สินนะคะแต่ว่าถ้าเป็นภาระหนี้สินจะเป็นในทิศทางที่ดีนะ จากที่คุณแบกรับ ภาระหนี้สินหรือปัญหาหนี้สินนะคะทางภาระตรงนี้ จะมีโอกาสจะมีช่องทางแล้วก็การปลดหนี้ปลดสินก็จะดีก็จะไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น ทุกอย่างมันจะเป็นไป ในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะจากที่ตอนนี้เราแบกรับภาระมาก จากนี้ไปจนถึงสิ้นปีจะมีช่องทางให้คุณปลดหนี้ปลดสินได้อาจจะได้ในส่วนหนึ่ง บางคนก็อาจจะหมดเลยนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับภาวะแต่ละคนเนาะแต่ว่ามันจะดีขึ้นนะคะมันจะดีขึ้นนับจากนี้ไปเลยนะคะมันจะเป็นโอกาสที่ดี อันนี้คือสิ่งที่แม่หมอเห็นในสภาวะของชีวิตของคุณนะคะนับจากนี้ไป แล้วก็ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ ในส่วนนี้ถ้า คนที่พบเจอกับคนที่ เจ้าชู้หรือคนที่เข้ามามีอิทธิพลต่อพลังของหัวใจของคุณอ่ะตอนนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณ อยากจะต่อสู้หรือฝ่าฟันอ่ะก็อยากให้ใช้ความอ่อนโยน จิตใจของความดีเข้าหาเอาชนะ จิตใจของเขาอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับความสัมพันธ์แต่เดี๋ยวแม่หมอจะเจาะเรื่องความสัมพันธ์ให้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคู่รักนะคะ ส่วนเรื่องอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เรื่องการงานนะคะ การงานก็ยังไม่จบเนาะ ก็ให้ระวังเรื่องผู้ไม่หวังดีแหละเข้ามาหลอกลวง เข้ามาที่จะมาแทงข้างหลังหรือหักหลังคุณอันนี้จะเป็นเรื่องราวอาจจะเกิดขึ้น ในอนาคตนะคะ แต่แน่นอนด้วยความดีที่คุณทำมาที่คุณพร่ำเพียรภาวนาสะสมมาการที่คุณสวดมนต์ไหว้พระ ก็จะมีสิ่งมาปกปักรักษาแล้วก็มากระซิบมาเตือนคุณมาบอกคุณหรืออาจจะมีเรื่องราวที่จะมาชี้นำคุณให้คุณรู้ตัวก่อนนะคะให้คุณรู้ตัวก่อน นับจากนี้ไป เหมือนราศีพฤษภเนี่ยตอนแรกคิดว่าจะเจอพิษของราหูแต่จริงๆราหูกลับให้คุณที่ดีนะคะกับราศีพฤษภ แล้วก็ ของ เรื่องของดาวเสาร์ด้วยจะส่งผลที่ดีให้กับคุณนะคะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของคุณด้วย การที่คุณสะสมบุญบารมีแล้วก็สวดมนต์นะคะคุณจะผ่านพ้นช่วงวิกฤตตรงนี้ไปได้ จากร้ายก็จะกลายเป็นดีนะคะในราศีพฤษภเนาะ จะได้รับโอกาสนี่นะคะ จะได้รับโอกาสได้จะมีโชคเข้ามานะคะแล้วก็จะมีการได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆเริ่มงานใหม่ มีเกิดไอเดียปิ๊งไอเดียใหม่ๆนะคะเกิดขึ้น ส่วนภาระงานที่มีหนักอึ้งที่ผ่านมาคุณก็จะพบเจอกับหนทางที่รอคอยที่คุณรอคอยไว้จะประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งนะคะจะพบเจอผลสำเร็จในระดับหนึ่งในเรื่องของ การลงทุนหรือการเกี่ยวกับหุ้นส่วนอะไรก็ตามคุณยังได้เปรียบอยู่นะคะถึงแม้ว่า หลายคนจะทอดทิ้งภาระอะไรให้คุณแล้วก็ตามคุณก็ยังได้เปรียบ นับจากนี้ไปคุณจะได้เปรียบ แม้กระทั่ง คุณก็จะมีโอกาสนะคะ นำผลงานหรืองานของคุณ จะเตะตาต้องใจ แล้วก็มีคนเข้ามา สนใจในผลงานของคุณมากขึ้นในการทำงานของคุณมากขึ้นหรือการทำงานหรือกิจการอะไรก็ตามที่คุณก่อร่างสร้างตัวณตอนนี้ มันจะ ขยับขยายไปในทิศทางที่ดีนะคะ เช่นเดียวกัน ด้วยพิษอิทธิพลของดวงดาวที่ทำให้คุณเป็นคนอาจจะมีอารมณ์ที่จริงจังแล้วก็หงุดหงิดเขาจึงเตือนบอกว่าให้ใช้สตินะคะ ให้ใช้สติปัญญาความอ่อนโยน ชนะซึ่งอุปสรรคที่เข้ามา ถึงแม้ว่ามันจะมีโอกาสแต่บางทีมันก็ยังมีอุปสรรคบ้างมันก็ยังไม่ได้ราบเรียบซะทีเดียวมันก็อาจจะมีเข้ามา แต่การที่คุณจะผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปได้นั้น คุณต้องใช้สติแล้วก็ อารมณ์ความอ่อนโยนความดีนะคะเอาชนะซึ่งอุปสรรคครั้งนี้มันจะทำให้คุณ มีจิตใจที่อ่อนโยนขึ้นแล้วก็ พัฒนาถึงจิตวิญญาณพัฒนาถึงสติปัญญานะคะแล้วก็จะเกิด ช่องทางแล้วก็เกิด ค้นพบ ถึงการแก้ปัญหาของชีวิตของคุณนะคะไปในทิศทางที่ดีโอเคนะคะ ส่วนนับจากนี้ไปนะคะคุณก็ จะมีความสุขเป็นอิสระ ทางการงานทางการเงินมากขึ้นก็จะไม่ได้แบกรับภาระหนักอึ้งเหมือนแต่ก่อนทุกอย่างมันจะถูกปลดปล่อย มันจะถูกชี้นำไปในทิศทางที่มันดีขึ้นกว่าเดิม สำหรับชาวราศีพฤษภเนาะโอเค ก็แม่หมอก็ ทำนายไปหมดแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องการงานก็จะเป็นไปในทิศทางนี้เนาะ สำหรับชาวราศีพฤษภก็จะได้ กิจการก็จะดีขึ้น จะได้รับโอกาสจะได้นำงานสู่ออกสาธารณะโอเคนะคะโอเคถ้ามีก็ให้ระวังคนหักหลัง ระวัง คนมา หยิบยืมอาจจะไม่ได้คืนนะคะตรงนี้โอเคตอนเราก็ ต้องอยู่ในโซนของเราเนาะยังไม่สามารถที่จะไป ช่วยเหลือใครได้ในตอนนี้ตัวเราเองก็กำลังก่อร่างสร้างตัวกำลังเริ่มทำกิจการการงานของเราอยู่นะคะโอเคถ้าสิ่งไหนที่คุณต้องตัดสินใจให้ฟังเซนส์ของคุณ ฟังเซนส์ของคุณสิ่งที่ฟังเซนส์ของคุณแล้วก็ใช้สติ ใช้ความดีเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะความอ่อนโยนที่คุณมีชนะอุปสรรคโอเคนะคะคุณก็จะพบเจอกับความสุข ต่อไปเรามาดูความสัมพันธ์กันนะคะ ความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภของความรักของความสัมพันธ์สำหรับคนที่ ขอโทษทีค่ะไพ่ตกมาแล้ว แม่หมอสับไพ่ทีไรไพ่ตกทุกที ขออำนาจไพ่ทาโร่แล้วก็อำนาจของจักรวาลนะคะ โปรดเปิดเผยสำหรับ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ก่อนนะคนมีคู่คนที่ คบกันเป็นแฟนหรือแต่งงานอยู่ด้วยกันความสัมพันธ์เป็นไปแนวไหนเนาะเอาความสัมพันธ์ของคนมีคู่ก่อนนะคะ แม่หมอจะไปแบบใจเย็นๆเนาะ <laughs> เพราะบางครั้ง ก็ไปเร็วเกิน <laughs> อันนี้พยายามที่จะใจเย็นในการพยายามที่จะ ใจเย็นอยู่แต่บางครั้งก็ทำนายไปเร็วมาก <laughs> โอเคเดี๋ยวนะคะค่อยๆไปรอหน่อยเนาะใจเย็นๆนะคะ ว้าวดีมากเลยสำหรับคนมีคู่สำหรับคนที่ สถานะคนมีคู่เป็นแฟนกันหรืออยู่ด้วยกันนะคะว้าว ตื่นเต้นจัง ตื่นเต้น กับคำทำนายของชาวราศีพฤษภนะ โอเคนะคะ ว้าว สุดยอดเลยค่ะ ของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภนะ คนที่คุณอยู่ด้วยคุณที่คุณฝ่าฟันอยู่ณตอนนี้นะคะ นับจากนี้ไป อารมณ์มันจะถูกปรับเปลี่ยนไปทิศทางที่ดีขึ้น มันจะเป็นการ ช่วยกันก่อร่างสร้างตัว แล้วก็ ช่วยกัน ทำมาหากิน แล้วก็ พบเจอกับความสุขนะคะ พบเจอกับ ความสุขแล้วเป็นการที่จะมีเงินมีทอง ร่วมมีเงินมีทองฐานะทางการเงินก็จะดีขึ้น คุณเจอเนี่ยไพ่เดอะซันขึ้นมาสุขสมหวัง ทั้งเรื่อง การงานการเงินนะคะ สุขสมหวังในเรื่องของการงานการเงินเลย มีความสุขมากนะคะ นับจากนี้ไปอ่ะพอเนี่ยสำหรับคนมีคู่นะคะ พอการเงินที่พอการงาน ที่คุณช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันน่ะ เมื่อมันผ่านพ้นวิกฤตที่ผ่านมาได้แล้วนะคะ มันก็ทำให้พวกคุณน่ะได้เฉลิมฉลองได้มีความสุข กับตรงนี้สักที จิตใจมันก็รู้สึกแบบ เอิบอิ่มมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น การอยู่ด้วยกันมันก็เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ สำหรับคนมีคู่เนาะสำหรับคนที่คบหากันอยู่ ก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไม่มีอะไรที่ต้องห่วงสำหรับ คนที่มีคู่นับจากนี้ไปนะคะ จะมีความสุขสมหวังทุกอย่างนะคะ อารมณ์จะไปด้วยกันได้ทุกอย่างค่ะสมัครสมานสามัคคีกันนะคะ ไปด้วยกันได้หมด โอเค มาดูความรักของ บางครั้งการดูก็อาจจะสลับสับเปลี่ยนกันไปได้นะคะสำหรับคนมีคู่แล้วก็ไม่มีคู่เนาะไอ้คนมีคู่แล้วก็คนโสดขอโทษทีค่ะพูดผิด หรือสถานะไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะพูดโดยรวมเนาะ ว้าว รู้สึกว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยจะไปในทิศทางที่ดีนะคะ นับจากนี้ไป จะปังทั้งความรักการ คนรักจะมาทั้งเรื่องเงินเลย จะมาทั้งเรื่องส่งผลในเรื่องการเงินในทิศทางที่ดี เดี๋ยวนะคะ ว้าว สำหรับคนสถานะที่ไม่ชัดเจนหรือว่า คนที่โสดอยู่นะคะจะพบเจอกับ คนรักในอดีตชาติกลับมาหรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะจะเข้ามามอบความรักให้กับคุณ แต่ขณะเดียวกันเองคุณก็ ต้อง ปรับเปลี่ยนอารมณ์ของตัวเองนะคะปลดปล่อยตัวอารมณ์ของตัวเองที่เคยมีในอดีตเนี่ย ให้มันผ่านพ้นไปเนี่ยแล้วคุณเปิดโอกาสให้กับตัวเองการพบเจอกับคนนี้นะคะมันเป็นการที่เหมือนคุณได้ เริ่มต้นงานใหม่หรือไปทำกิจการอะไรบางอย่างแล้วไปพบเจอกันนะคะ ในที่ทำงานหรือการพบเจอกันโดยการเดินทางอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่โสดหรือสถานะที่ไม่ชัดเจนก็จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะจะมีการพูดคุยกันจะมีการตกลงปรงใจ คบกันนะคะมากขึ้น ส่วนคนโสดก็จะเจอคนที่อายุน้อยกว่าหรือลักษณะที่เป็นเด็ก อ่อนโยนอะไรประมาณนี้นะคะเข้ามาหาคุณหรือการกลับมาของคนรักในอดีตชาติก็ได้นะคะกลับมาโอเคเนาะสำหรับชาวราศีพฤษภก็จะไปในประมาณ แนวทางนี้นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ ก็ อยู่ในช่วงประมาณนี้นะคะ ก็ ในชาวราศีพฤษภก็อวยพรขอให้ พบเจอสิ่งใหม่แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคที่เข้ามา ไปในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์เรื่องการงานการเงินนะคะนับจากนี้ไปขอให้ผ่านพ้นวิกฤตของโควิดหรือผ่านพ้นวิกฤตของ ราหูนะคะหรืออะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของคน ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่หมอณัชชานะคะถ้าอันนี้มันเป็นการดูดวงแบบ General Reading อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือคุณคำถี่ตรงกันไม่ตรงกันฟังเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ สิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีเราก็อาจจะระวังไว้หรืออาจจะเป็น guideline ในการดำเนินชีวิตนะคะถ้าจะให้ดีก็เป็นการ add ไลน์ดูดวงส่วนตัว จะเจาะลึกได้มากกว่าเพราะว่าการดูดวงส่วนตัวนั้นเราจะวิดีโอคอล จะมีการทำนายแบบ วิดีโอคอลแล้วจะสัมผัสจิตกันได้มากกว่ามันจะมีการ ทำนายถึงอนาคตของคุณเจ้าชะตาของคุณแล้วก็มีการถามตอบคำถามของคุณที่อยู่ในใจการสนทนาหรือการดูมันจะมีความแม่นยำมากกว่านะคะโอเคก็ขอฝากผลงานไว้กับพี่ๆทุกท่านหรือที่เข้ามาแวะเวียนเข้ามาก็ขอความกรุณาอาจจะเป็นการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ดูการพัฒนาของแม่หมอณัชชาต่อไปนะคะก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะจะเป็นคลิปของความรักนะคะคลิปต่อไปแต่ต่อขอทำคลิปของชาวทั้ง12ราศีให้เสร็จก่อนนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายแล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ